แต่ระวังติดหวัดเป็นอะไรหวัดหรือเปล่าลูกครูหวัด
ครูครับขอเวลาทำอารมณ์
หวัดแล้วลูกโอ้ห่างๆโอ้ครูก็เพิ่งเป็นเลยเซ็งเลยอ่ะโอเคลูกน้องสองขอบคุณค่ะลูก
อารมณ์รักอะอารมณ์รักอะ อารมณ์รัก ในบทเพลง
สองน่ารักค่ะ
ในเพลง
อ่ะ เออ คู่ไหนร้องเดินมาหน้านิดนึงนะลูกโอเค
เสียงที่ใครนั่นกูเรียกฉันหรือใครกันอยู่ อยู่
เสียงรักอีกอยู่บอกให้รู้ว่าพี่เองอยู่
ฟังดูน่าเบื่อนะอะไรก็เรื่องรักรักรักไม่เอ็นดู
โทตัวพี่จนไร้คู่ปากป้องร้องกูเพราะคู่ไม่มี
เสียงก็ไผ่ถูกลมไว้ใครสิซออ้อยอ้อ อ้อยอ้อ
เสียงใจพี่นี่แหละเนอดังก็ซออี อี อี
เสียงซอดังฟังไกลแต่ใจฉันไม่มี
เสียงสมอกเสียใจสีฟังให้ดีที่เสียงอู อูอู
เหมือนเสียงใจพี่ที่คุณครูจูกรุกจูกรู จูกรู
ฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนบางตอนที่ใจคู่
หัวใจที่ปองน้องอยู่คำครวญหวนกูขันคู่ไม่ไหว
รักรักระบนมนใจมองร้อยโอ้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 ย
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจโอ้ยจะโอ้ยทำไมกันจะโอ้ยทำไม
นกเขาไพรตัวเปลี่ยวอยู่เดียวชนะชาย
นกเขาใจเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนแก่ตายก็ไร้คู่จูกรู
เดี๋ยวต้องร้องใหม่อยู่แล้วล่ะบอก ตอนร้องเป็นคู่ๆอ่ะมันยังมีพลังอะไรบางอย่างแต่พอร้องแบบมาร้องรวมกันอะลูกเหมือนเกี่ยงกันอ่ะ เกรงใจกันแต่ว่าร้องแบบว่ามาด้วยกัน นะคะดังกว่านี้ feeling ให้เยอะกว่านี้คือยังเล่นอยู่ในคู่ของเราแต่ว่าให้รู้สึกว่าเสียงที่ร้องออกมาเนี่ยฟังคู่อื่นๆด้วยแล้วก็ฟังตัวเราเองด้วยนะคะลูกตอนนี้เนื้อเพลงครูว่ายังมั่วกันอยู่นะ ยังมีมั่วๆใช่ไหมเอเพราะครูได้ยินเอหลุดมา 2-3 ทีนะระวังนะคะตอนนี้พยายามไม่ดูกันแล้วใช่ไหมคะขอใหม่นะคะตอนนี้ขอแบบ เนื่องจากว่าในเพลงเนี่ยมีเสียงของต้นฉบับเขามาด้วยตอนนี้เวลาเราร้องถ้าเกิดว่าเราไม่ฟังตัวเราเองให้มากกว่านี้ลูกหนูจะฟังเขาแล้วก็ลืมฟังตัวเองแล้วตอนนี้ร้องมันไม่ตรงอย่างเมื่อกี้ของเอที่ร้องมาเนี่ยแฟลตเกือบหมดเลยนะคะแฟลตตลอดเลยแบงก์ก็จะมีนิดหน่อยเพราะว่ามันตามกันมานะคะลูกคู่อื่นอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่า มันความสนุกอะไรเงี้ยมันยังไม่ออกมาเต็มที่อ่ะครูอยากให้แบบว่าใช้พื้นที่ได้เลยอยากจะทำอะไรทำเลยมีท่าทางประกอบได้นะคะลูกแล้วเล่นเผื่อคนดูเนี่ยคนดูเขาดูเราอยู่ไม่ใช่เราเล่นอยู่สองคนนะจริงๆเราเล่นเราต้องแบบว่าพอถึงจุดหนึ่งก็เล่นกับคนดูด้วยแล้วกลับมาเล่นกับคู่เราด้วยต้องเล่นให้แบบกว้างกว่านั้นอะ เนาะ
น้องๆทำอะไรกันนะคะ
จีบกันครับ
มันดูไม่จีบกันเลย
เต้น ใน
อ๋อในเพลง
ในการแสดงอะ
เขายัง
ทำอะไรกัน
รู้สึกเขายังไม่มีบล็อกให้
ไม่นี่ก็ยังใช่ไหม อ๋อเต้นอย่างเดียว
เขาเต้นอันนี้เขาเต้นลีลาของเขาไป
อันนี้เต้นแล้ว
เป็นฝ่ายเดียวไม่เป็นคู่
ปวดท้อง
ใช่เหรอ
เข้าใจแล้ว
อ๋อมีหน้าดูแบบว่าเซียว
ไม่รู้ ไม่รู้มากมาย
มีหน้าแรงตกเอแรงตกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวบิ้วขึ้นมาได้เดี๋ยวจะดีขึ้นนะ เอาหนักเอาแบบแข็งแรงอีกนิดนึงไหวปะ ปวดท้องมาหรอ
ไปส่งเม็ดยังไม่ดี
นั่งไหมยืนไหวไหม ไหวนะ สู้ทีนะขออีกรอบนะคะลูก ฮะ
ไม่
น้ำร้อนผ้าขาวไว้ หมอตำแย
ครูฟัง เราก็รับมุกไม่ทันเลยโอเคค่ะลูก
จ้าใหม่
สมัยไหนอ่ะ
ใหม่
มันก็แกะออกมานี่
อ่ะเต็มตัว บิ้วหน่อยบิ้วหน่อยลูก รู้ว่าเหนื่อยเอ๊ะสู้ๆลูก แข็งแรงแข็งแรง
เสียงใครนั่นกูเรียกฉันหรือใครกันอยู่ อยู่
ดี
เสียงรักอยู่ให้รู้ว่าพี่เองอยู่
ฟังดูน่าเบื่อนักอะไรก็เรื่องรักรักรักไม่เอ็นดู
ดังเข้าครับ
โอ้ตัวพี่จนไร้คู่ปากป้องร้องกูเพราะคู่ไม่มี
เสียงกอไผ่ถูกลบไว้ใครเสียงซออ้อยอ้อ อ้อยอ้อ
เสียงใจพี่นี่แหละนอดังก็ซออีอี อีอี
เสียงซอดังฟังไกลแต่ใจฉันได้ยิน
เสียงทรงอกเสียใจสีฟังให้ดีที่เสียงอู อูอู
นกเขาและแม่มันทั้งกันคู่คู่จูครู จูครู
เหมือนเสียงใจพี่ที่คนครูจูกรุจูกรู จูกรู
ฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกหลอนบางตอนที่ใจคู่
หัวใจพี่ปองน้องอยู่คลำครวญหวนกูขันคู่ไม่ไหว
รักแม่พวกคนวนใจมองเราโอ้ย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 
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจอย่าโวยจะโอ๊ยทำไมกันจะโอ๊ยทำไม
นกเขาไปตัวเปลี่ยวอยู่เดียวเธอนะชาย
นกเขาจะเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนแก่ตายก็ไร้คู่ จูกรู
รอบนี้ดีขึ้น รอบนี้ดีขึ้นทุกคู่นะคะแต่กี้อารมณ์รู้สึกแปรปรวนไปอีกแล้ว เมื่อกี้รอบที่แล้วครูว่าดูแบบว่าหวานหวานกว่านี้นะ รอบนี้ดูห้าวขึ้นมาอีกแล้วอะลูกตกลงใครจีบใคร
จะร้อง
เออแต่ที่แบบว่า
ทำไม
ยังอายเล็ก ๆอะไรอย่างนี้มีบ้างก็ได้นะคะลูก
ร้องโอ้ยไง ออกยังไง
ยังไม่รู้จะออกยังไง
คิด
ดูคุณครูก่อนไหมเออ
มันไม่ทุเรศหรอกถ้าคน
นะลูก
ไม่ได้คิดแบบนั้น
บอกให้รู้
นี่แค่นึกตามเนื้อเพลงก็เขินแล้วเนี่ย
เสียงรักเรียกอยู่บอกให้รู้ว่าพี่เองอยู่
ใช่นะ อันนี้มันคือเหมือนกับมันแค่เงางอนอะใช่ไหมเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรแต่ว่าเหมือนกับแบบว่า